ผมเคยซื้อเอ้ย
ซื้อเหี้ยอะไรล่ะ
ไอ้นี่ไอ้นี่เซียนไอ้นี่เซียนซื้อให้บ่อยซื้อให้สาวบ่อย
นี่ถ้าเกิดนับราคาเพชรด้วยนี่แพงจัดเลยนะ
ไม่รู้วิงวิงอ่ะ
เม็ดหนึ่งเนี่ยแสนหนึ่งแน่นอน
เก้าร้อยหกสิบ
ผมห้าร้อยสี่สิบ
แปดพันยี่ห้อนี้ผมเคยเห็น
สองพัน
เห็นบ่อยอีเวนต์บอย
แปดพันมั้ง
หมื่นห้าเก้าร้อย
พันห้าเก้าสิบพันห้าเก้าสิบ
เก้าร้อยเก้าร้อย
แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบหกบาท
ผมให้พันสอง
ห้าร้อย
ห้าพันหกแล้วกัน
สองพันต้นๆแล้วกัน
สองสี่หกแปดสอง
มาเท่านี้คือ ถูกใกล้เคียงสุด
มีเลขหนึ่ง
ล้านบาท
ฮะ บอกแล้ว
อืม
เอ้าไหนใกล้เคียง
เอาแล้วก็
บาทเดียวอ๋อลืมเก็บโค้ดใส่
สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับรายการ วัยชาร์ปทายราคานะครับผม อี พี ที่สองเราจะมาทายของสำอางของผู้หญิงกันนะครับวันนี้เรามาดูกันว่าจะมั่วแค่ไหนไปดูกันเลยครับ
ติดไหมอ่ะ
ติดราคาผมเรียบร้อยครับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมคิมซองแจครับ
ครับผมเต้ซอสซี่ครับจาก Sharper Academy ครับ
ถ้าเราไปอยู่นครปฐมครบหกปีจะกลายเป็นนครมัธยม
อันนี้รู้ไหมว่าทำอะไร
โล
ไม่รู้เลย
ทายราคาสินค้าครับเป็น อี พี สองแล้ววันนี้มาทายเครื่องสำอางผู้หญิง
ผมเคยซื้อเอ้ย
ซื้อเหี้ยอะไรล่ะ
ไอ้นี่ไอ้นี่เซียนไอ้นี่เซียนซื้อให้บ่อยซื้อให้สาวบ่อย
จริงเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่ก็พี่ซื้อให้บ่อยไม่ใช่
ไม่เวลาไปอะคือผมก็ไปแบบเดินไม่ได้มองอะไรพวกนี้เลย
ก็คือไปเป็นเพื่อนเฉย
ใช่
จ่ายอย่างเดียว
ใช่ฮะไม่ไม่จ่าย
ไม่จ่ายด้วย
เอาเหมือนมึงจ่ายเหรอ
ไม่มีตังค์เหมือนกัน
แต่มั่นใจไหม
ผมดูของแม่บ่อยมากแม่ผมชอบซื้อมา
เครื่องสำอางเหรอ
ใช่
เครื่องสำอางเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ลิปสติกอายไลเนอร์
กูยังไม่รู้จัก
กูไม่รู้จักเหมือนกันกูมั่ว
ยาวอ่อนไหม
ผมเคยซื้อให้แฟนอยู่ครับอันนี้ผมรู้เลยครับ
น้ำตกปลาเจี๊ยบอร่อยเลยนะ
เนี่ยมันน้ำตกอันเนี้ยไอตองใช้อยู่ตองเคใช้อยู่
เอ่ออะไรเครื่องอะไรอ่ะต้องเป็นเครื่องอะไรสักอย่าง
เครื่องซักผ้าเปล่า
คือน้ำตก
น้ำตกเป็นอย่างนี้เหรอวะมันไม่ได้เป็นขวดเหรอ
ไม่มันก็มีหลายแบบไง
อ๋อกล่องโคตรดีคุณภาพจัด
ดูแบรนด์มันหรูดีนะประมาณหมื่นสอง
เว้ยไอ้เหี้ยน้ำตกไม่มี
อ้าวอ้าว
มึงดูดิแบรนด์มันหรูอ่ะไม่ไม่ลดมาห้าพันหกแล้วกัน
โอเคผมทายว่าประมาณ สองพัน กว่าๆ สองพัน ต้นๆแล้วกัน
ห้าพัน
อันนี้ผมเดาว่าประมาณพันต้น
เท่าไหร่พันก็คือพันเท่าไหร่
ๆพันห้า
เจ็ดร้อยเก้าบาท
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ไม่ให้เยอะมากมึงไม่มีตังค์ซื้อแน่นอน
ที่ตอนแหลไอ้ที่ตอนแหล
ผมให้พันสอง
ห้าร้อย
เฉลย หนึ่งหมื่น
สามพันบาท
ดูดีบอกแล้ว
หนึ่งหมื่นสามพัน
มีต่อแล้วหมื่น
เออไอ้แม็ก กูถูกอยู่แล้ว
หนึ่งหมื่นเลยเหรอ
อืมมึงดูแบรนด์มันดิ
อันเนี้ย
แพงไปเปล่า
เขาบอกว่ามันเป็นมันมีส่วนผสมของพีเทรา อืมอันนี้เป็นครีม skincare
พี่ตองใช้เป็นหมื่นเลยเหรอ
ไม่ไม่เอาซอยไม่ใช่ยี่ห้อนี้
อ๋อ
อ๋อ
เออ
ตบแล้วหน้าใสเป็นมาริโอเลยมั้งไอ้สัตว์
ดูดิ
วิงมิงด้วยมีเพชรด้วย
ใช่เหรอ
น่าจะเป็นล้านอยู่
ฮะไม่ถึงอันแย่งเท่านี้
มันคือที่ปัดขนตาน้องพี่รู้ดี
โอ้โห
ทำไมดูวิงวิงอ่ะ
อันนี้คือเน้นใช้ใช้หมดแล้วเก็บแพ็กเกจไว้อ่ะ
แพงก็ต้องแพง
มันเป็นเพชร
ชัดเพชรเหรอ
แสนห้า
สามพันกว่าแล้วกัน
สามพันสอง
นี่ถ้าเกิดนับราคาเพชรด้วยนี่แพงจัดเลยนะเม็ดหนึ่งเนี่ย แสนหนึ่งแน่นอน
ใช่เหรอ
วิงวิงเนี่ย อาจจะทำจากไอ้นั่นก็ได้ไอ้ ไอ้เออ
พี่ประมูลค่ามันต่ำไปเว้ย
เอา
แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบหกบาท
สามพันสี่
สองสี่หกแปดสอง
ผมให้แสนหนึ่ง
สามแสน
มาราคานี้คือ
สี่ร้อยยี่สิบล้านบาท
ฮะ คุณนึกว่าสี่ร้อยยี่
สี่ร้อยยี่สิบ
กูบอกแล้วกูบอกแล้วไม่เชื่อไงเขาหรอ
สี่ร้อยยี่สิบล้านบาท
อ๋อ
บอกแล้ว
คือเพชรอะมันเป็น blue diamond สองพันห้าร้อย เม็ดแล้วก็ สองพันแปด เค นี่เป็นเครื่องสำอางที่แบบแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ณปัจจุบัน
อ๋อผมว่าผมว่าแล้วแม่ผมใช้อยู่เพิ่งทิ้งไปใช้ไปทีเดียว
อ๋อทำไมมันใช้ไม่ดี
หึเปลือง ซื้อใหม่ดีกว่า
ตองเคก็ใช้
เอาอีกแล้วเหรอ
อันนี้เป็นลิป
ลิปสติก
แล้วก็ lip and cheek ก็คือใช้ปากแล้วก็
ทาแก้มได้
เฮ้ยไม่คนรู้เยอะจัง
มันมีเขียนครับ
คำว่าชี้ครับ พอดีเรียนภาษาอังกฤษมา
two in one ราคาเท่าไหร่
เห็นบ่อยอีเวนต์บอย
เท่าไหร่อันนี้
แปดพันมั้ง
หมื่นห้าเก้าร้อย
พันห้าเก้าสิบพันห้าเก้าสิบ
เก้าร้อยเก้าร้อย
เก้าร้อย
แปดพัน
ถ้วนเลยเหรอ
ยี่ห้อนี้เคยเห็น
ถ้วนเลยเหรอ
จริงๆเลย
แปดพันถ้วน
อืมยี่ห้อนี้ผมเคยเห็น
สองพัน
สองพันกับแปดพัน
ห้าร้อยหกสิบ
เฮ้ย
ผมห้าร้อยสี่สิบ
ชิ้นนี้ ราคา
แปดสิบเก้าบาท
แปดสิบเก้าบาท
ผมได้ดีอย่างเงี้ย
นี่ตลาดนัดไหมล่ะ
กูใกล้เคียง
แปดสิบพันบาท
แปดสิบเก้าบาท
กูโดนล่อซื้อ
มึงว่ากูไม่โดนเหรอเมื่อกี้
ดินสอเขียนคิ้ว
อายแชโดว์
มาสคาร่า two in one กรีดขนตาด้วย
แล้วก็
กรีดหนวดด้วย
พี่มีอะไรหนวด
อันนี้ที่เขียนตากับสามารถทำให้คิ้วกระดกได้คิ้วงอนคิ้วงอน
แบบนี้ปะ
อ่านเนี่ยอ่านไม่ออก
ไม่เกินพันมึงเชื่อกูดิ
ไม่อ่านอ่านไม่ออกเลยมันเขียนว่าอะไรอ่ะอ่านว่ามันเขียนว่าอะไร
ลาเมล่า
ลามาริลา
ลามาลิลา
ร้อยแปดสิบหกบาท
มีเศษตลอดเลยวะ
เออเราคิดว่าหลักร้อยอ่ะ
เคยเดินผ่านแล้วเห็น
ร้อยเก้าเก้า
ร้อยเก้าเก้า
ผมว่าสามร้อยเก้าเก้า
ผมว่า
สี่พัน
ห้าสิบห้าบาท
เฮ้ย
สองหมื่นหนึ่ง
สามพัน
สามเก้าเก้า
ดูมีนแบรนด์มากแบรนด์นี้พี่รู้จักมาดีมากนะ
กันเปลี่ยน
อ่ะ
ตีหมื่นนะขึ้นให้หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
กูใกล้เคียงสุด
มีเลขหมื่น
หมื่น
ใกล้เคียงมากเลยนะ
หมื่น
คำตอบคือหนึ่งบาท
หนึ่งบาท
อืม
มีด้วยเหรอ
ของนำเข้าจากจีน
เก้าร้อย
บาท
ฮะมันของแถมเหรอ
อะไรเอาดี
เอาจริงของชิ้นนี้ราคาหนึ่งบาท
เอาไหนใกล้เคียง
เอาแถมมาเปล่าอ่ะ
หนึ่งบาท
โดนล่อซื้อ
แพงก็แพงเกินถูกก็ถูกเกิน
เออดี
ทายไงวะเนี่ย
น้ำยาทาเล็บ
อันนี้เป็นแบรนด์ของอายิโมโตะญี่ปุ่น
โนโมโตะ
นั่นมันไอ้นี่เครื่องปรุง
มันไม่มีโลโก้เลยเหรอไม่มีแบรนด์เลยเหรอ
แล้วเขาเน้นความมินิมอล ความพรีเมียมมินิมอล
มันอาจจะดีที่น้ำยาแพ็กเกจอาจไม่สวยมาก
อันนี้น่าจะแพงแล้วเพื่อนถูกมาสองอันละ
ทำไมอ่ะ
จากการคาดเดาไงมันต้องสลับกันแบรนด์อะไรครับแบรนด์อะไร
เอส ซี เอส ซี
เอสซี
รู้จักไหม
ไม่รู้จัก
สีอะไรเนี่ย
สีขาวไหม
สีขาว
ขาวไข่มุกด้วยอันดามันรู้รู้ผมรู้
คุณรู้ทุกอะไรคุณ
รู้
ไข่มุกอันดามันเลยเหรอ
แม่งแพงชัวร์
ไปให้ว่าที่เติมเต็มไปด้วยยาทาเล็บแบบพิเศษ
สามร้อยสี่สิบ
เฮ้ย
ผมยังมั่นใจในคำตอบว่ามันไม่ใช่แบรนด์ชั้นนำ หกสิบบาทแล้วกัน
แต่แต่ลิปมันไม่ได้ถูกขนาดนั้นนะ ผมว่าแปดร้อยเก้าสิบ
แปดร้อยเก้าสิบ
ห้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ไม่เกินห้าร้อย
ร้อยห้าสิบห้าบาท
แสนแปด
ร้อยเก้าเก้า
อุ้ย
กูอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
วัดกันเลยมึงกูอะ
ราคาจริงๆของยาทาเล็บอันนี้ก็คือ หนึ่ง
จุดหกห้าล้านบาท
อะไรอ่ะสติกเกอร์บงแบรนด์ยังไม่มีเลยมันหนึ่งล้านได้ไง
ขาวบริสุทธิ์
มันคือทองคำขาวบริสุทธิ์ที่อยู่ข้างใน
น้ำยาทาเล็บ หนึ่งจุดหกห้า
เอาไปสิใครใช้อีกเนี่ย
ที่มันแพงเป็นเพราะว่าบรรจุขวดทองคำขาวบริสุทธิ์แล้วก็เต็มไปด้วยเติมเต็มไปด้วยยาทาเล็บแบบพิเศษ ประมาณนี้
โอ้โห
โอ้ผมเดี๋ยวผมโอนตังค์มาให้พี่สั่งกันนะ
เมื่อวานค่าข้าวห้าสิบห้าบาททวงกูยับ
ฮะ
โอ้แพงแน่นอน
แพง
แพงอ่ะมาแพง
ดูแพ็กเกจดิ
อุ้ย
โอ้โห
ดูการแพ็กเกจจิ้ง
เฮีย
โค้ดสีคือ N สองหนึ่งสี่ ขนาด สามจุดห้ากรัม ของชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่
G U R L A I N
G U E
G U R เกวลิน
ถามว่าคิดว่าลิปเนี้ยสีอะไร
แดงเข้มๆออกโทนส้ม
สำหรับผู้ชายสีแดงมีกี่สี
ทีเดียว
และสำหรับผู้หญิง
กี่พันสีอะ
แต่มันคือสีแดง
เออมันคือสีแดงแต่มันเป็นเฉดเฉดสีแดงที่มีหลายๆเฉด
ไล่ไปเถอะไอ้เหี้ยกูไม่มีทางรู้
มันมีหลายเฉด
แปดแสนกว่าแล้วกัน
ผมว่าแปดสิบเก้าบาท
สี่แสนแปด
สองล้าน
เอางี้ใครใกล้เคียงกว่า
ทำไม
มึงเลี้ยงข้าว เห็นนะข้อนี้ข้าวเดียว
อ่ะ
คิดคร่าวๆแล้วบวกแพ็กเกจกับ เนื้อลิป เอาไปเลยแปดพันสี่
สองหมื่นห้า
สองล้านสามแสน
หนึ่งล้าน เก้าแสน
ไอ้ควายโคตรใกล้อ่ะ
ราคาสุทธิอยู่ที่
หนึ่งหมื่นสองพันบาท
หนึ่งหมื่นสองพันบาท
โอ้เลี้ยงกูเลยอะไร
ไอสัตว์เอ้ย
โดนทีมงานหลอกอ่ะเราอ่ะ
แบรนด์จากสวิตเซอร์แลนด์
ว้าว
โอ้มีกันแดดมีอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ระดับมืออาชีพ
ระดับมืออาชีพ
ไม่ต้องหมื่นต้นอะ
ราคาจะไม่พุ่งมากเว้ยเพราะระดับมืออาชีพมือที่เราใช้เขาต้องเปลี่ยนไป
ผมเห็นนักวิเคราะห์อย่างเงี้ยไม่ตอบไม่ถูกสักข้อเลยนะ
เลขมงคลอุ้ย
กูรู้แล้ว
เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
สองหมื่นต้นต้น
มึงตอบดิ
เอาละกูเริ่มคิดละ
สองสองสองพันกว่า
เลขมงคล หนึ่งหกเก้าหกเก้าหก
ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
แปดแปดเจ็ดสี่สองแปด
อ่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เฮ้ย
เลขมงคลมันมีกี่เลข
มีเก้าไง
เลขแปดเลขมงคลถูกไหม
อ่าเลขมงคลแต่ละคนไม่เหมือนกัน
มันมงคลยังไงวะเลขแปด
ไม่เคย
ไม่เคยได้ยินเลยอะ
ไม่เคยเห็นพนันเหรอแปดแปดแปด
เลยไม่พนันได้ไงวะ
เก้าหน้า
เก้าสิบเก้าบาท
ราคาแค่นี้คือ เก้าพันเก้าสิบ บาท
อ่ะกูใกล้เคียงอยู่ดี
ใกล้เหรอ
มึงแปดหกแปดนี่เลยหมดเลยเมื่อกี้
ถูกทุกอันครับเป็นไงครับ
ทำไมไม่ขึ้นไปอีก
เอ้าจะรู้ปะล่ะ
นักวิเคราะห์ไงนักวิเคราะห์
คิดว่าไม่ขนาดนั้นไง โปรก็ใช้ไง
ระดับมืออาชีพ
นักมวย
นี่นักมวย
ฝากติดตามพวกเราด้วยครับ Sharper Esport พับ จี นะครับผม
ฝากติดตามทีม พับ จี Academy ด้วยครับผมแข่งแชมเปี้ยนชิพครับฝากติดตาม Twitch ที วีด้วยนะครับผมบอทฟุกครับ
อ่าครับผม Twitch ที วี อ่าสแคปปี้ เอ็กซ์ สองครับ
ทวิตเพลอซี่ไลฟ์นะครับ
แล้วผมครับอ่าซองเจ มีคิวข้างหลังนะครับ ฝาก Sharper Esport ด้วยครับ ทาง Facebook Instagram YouTube ด้วยนะครับ
ฝากเชียร์พวกเรานะครับ พับ จี ทีม Sharper Esport ทุกๆรายการเลยก็จะทำให้ผลงานให้เต็มที่ครับ ขอบคุณมากครับ
เสียงผมหายใจไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เฮ้ย
พอดีเลยเพื่อนมา บอลฉี่หน่อย
อันนี้แน่นหรือเปล่า
ไม่แน่นพี่สบายเลยเออวนเออ เห็นด้วยเลยอันนี้
มันเหมือนนินจา มันต้องอยู่
อ่า
อยู่หมู่บ้านอะไร
เรียบร้อยเลย